ทั้งหมดนี้มันจะสำคัญอยู่ตรงมาติกาแปดนี่แหละครับ ปักกมันติกากำหนดด้วยหลีกไป นิฏฐานันติกากำหนดด้วยทำจีวรเสร็จ สันนิฐานันติกากำหนดด้วยตกลงใจ นาสนันติกากำหนดด้วยผ้าเสียหาย สวนันติกากำหนดด้วยได้ยินข่าว อาสาวัชทกา กำหนดด้วยสิ้นหวัง สีมาติกันติกากำหนดด้วยล่วงเขต สหุภารากำหนดด้วยเดาะพร้อมกันนี่คำอธิบายนะครับปีนี้ ภิกษุ ได้ กรานกฐินแล้ว ถือจีวรที่ทำเสร็จแล้ว หลีกไปด้วยคิดว่า จักไม่กลับมาวัดนี้อีกภายในห้าเดือน จนถึงวันเพ็ญเดือนสี่ จีวรปริโภทขาดเมื่อทำผ้าเสร็จ อาวาสปริโภท ขาดเมื่อยกเท้าที่สองล่วงเขตวัด การเดาะกฐินของภิกษุนั้นกำหนดด้วย หลีกไป จีวรปริโภทขาดก่อนอาวาสปริโภทขาดทีหลัง ถือจีวรที่ทำเสร็จแล้วหลีกไปนี่หมายความว่ายังไงครับ จีวรผืนไหนครับ ผืนที่การก็ได้ผืนอื่นก็ได้ ภิกษุที่ได้กรานกฐินแล้วเนี่ยถือจีวร ที่ทำเสร็จแล้วหลีกไป ด้วยคิดว่าจะไม่กลับมาก็หมายความว่า พอเราได้กรานกฐินได้อนุโมทนากฐินแล้วนี่ทุกองค์มีสิทธิ์ในการทำจีวร พระองค์อนุญาตกฐินก็เพื่อประโยชน์ในการทำจีวรสะดวกนี่แหละครับ ดังนั้นจะเป็นจีวรของภิกษุองค์ที่กรานกฐินนั่นก็แล้วแต่นะผืนที่กรานน่ะนะ ผืนที่ว่าเอามาคลองมาคลองกันเนี่ยจริงๆมันไม่ได้คลองอะไรนะครับ อ่าพอทำสังฆกรรมเสร็จแล้วมันหมดความหมายแล้ว มันใช้เฉพาะทำสังฆกรรมเสร็จตรงนั้นเท่านั้นพอกรานเสร็จอนุโมทนาเสร็จ เพราะนั้นไอ้ผ้าผืนนี้แหละครับหรือถ้าจะทำผ้าผืนอื่นก็ได้ หรือพวกเราทุกรูปที่ได้การกฐินได้อนุโมทนาเนี่ย เราก็จะทำผ้าของเรา ไอ้ที่ว่าว่าทำเสร็จแล้วใช่ไหม ทำเสร็จแล้วก็แต่ละองค์ที่ได้อานิสงส์กฐินนั่นแหละทุกองค์ได้อานิสงส์กฐินเท่ากันใช่ไหมครับ นั่นแหละทุกองค์นั่นแหละทำผ้าจีวรเพราะกฐินนี้อนุญาตให้ทำจีวร เราอาจจะได้ผ้า ผ้าเป็นไม้เป็นม้วนมาองค์ไหนอยากจะทำยังไงก็ทำ ทำจีวรเสร็จแล้ว อ่าก็ จีวรปริโภทเป็นอันว่าขาด เพราะกฐินจะเดาะก็ต้องมีปริโภทสองอยู่ข้างหน้านะครับ คืออาวาสปริโภทหนึ่งจีวรปริโภทหนึ่งใช่ไหม เพราะนี้พอเราทำจีวรเสร็จปั๊บจีวรปริโภทเราขาดแล้ว ได้นี่มันมีอยู่สองเกลียวนะขาดไปแล้วหนึ่งเกลียว ทีนี้ เราก็คิดว่าโอ้วัดนี้เราไม่กลับนะหัวเจ้าว่านี่แหมตลอดพรรษาไม่พูดกับเราเลยผมบอกไม่เอาแล้วเว้ยไม่อยู่แล้ววัดนี้กล่าวว่าไม่อยู่แน่ทำผ้าเสร็จแล้ว เอาเข็มเข้ากล่องแล้วถือว่าการทำผ้าเสร็จแล้ว จีวรปริโภทขาดไปแล้ว แต่ว่าเรายังอยู่ในอาวาสอยู่เพียงแต่เราคิดว่าเราจะไม่กลับมากลับมาเรายังอยู่ในอาวาสอยู่อาวาสปริโภทก็ยังไม่ได้ชื่อว่าขาด แต่พอเราก้าวเท้า ล่วงเขตวัดปั๊บเท้าแรกมันก็ยังไม่ขาดเพราะเท้าที่สองมันยังอยู่ใช่ไหม แต่พอยกเท้าที่สองปั๊บขาดเนี่ยอาวาสปริโภคเราขาดทันทีเพราะเราคิดว่าภายในห้าเดือนเราจะไม่กลับมาอีกเนี่ย อาวาสปริโภคขาดกฐินของเราก็เดาะ เพราะมันเดาะเฉพาะองค์นะครับ ถ้าองค์ไหนคิดอย่างนี้ก็องค์นั้นก็เดาะไป ข้อที่สองเนี่ย ภิกษุได้กรานกฐินแล้วถือจีวรหลีกไป เธออยู่นอกสีมา นอกเขตวัดนะฮะ เกิดความคิดอย่างนี้ว่า จักให้ทำจีวรผืนนี้ณภายนอกสีมานี่แหละ จักไม่กลับละ อาวาสปริโภคขาด เธอให้ทำจีวรผืนนั้นเสร็จจีวรปริโภคขาด การเดาะกฐินของภิกษุนั้นกำหนดด้วย ทำจีวรเสร็จอาวาสปริโภคขาดก่อน จีวรปริโภคขาดทีหลัง อันนี้ก็ถือผ้าออกไปทำนอกวัดนะ เสร็จแล้วเราก็คิดยังไง คิดแล้วเราไม่กลับแล้ววัดนี้นะ อันนี้อาวาสปริโภคเราขาดแล้ว แต่ว่าเราจะทำจีวรอยู่กฐินยังไม่เดาะพอเราทำจีวรเสร็จเอาเข็มเข้ากล่อง จีวรบริโภคเราขาดกฐินของเราเดาะ อันนี้ก็เดาะเฉพาะรูปมานะเข้าใจ ข้อที่สามภิกษุได้กรานกฐินแล้วถือจีวรหลีกไปเธออยู่นอกสีมา เกิดความคิดอย่างนี้ว่าจักไม่ทำจีวรผืนนี้ วัดก็จักไม่กลับการเดาะกฐินของภิกษุนั้นกำหนดด้วยตกลงใจ อาวาสบริโภคกับจีวรบริโภคขาดพร้อมกัน จักไม่ทำจีวรผืนนี้วัดก็จะไม่กลับไปคิดพร้อมกันอย่างไงนะไม่กลับแล้วจีวรก็ไม่ทำ ตกลงใจว่าไม่ทำไม่กลับ กฐินก็เดาะ สี่นะภิกษุได้กรานกฐินแล้วถือจีวรหลีกไป เธออยู่นอกสีมาเกิดความคิดอย่างนี้ว่า จักให้ทำจีวรผืนนี้ณภายนอกสีมานี่แหละจักไม่กลับ อาวาสปริโภคขาด แล้วให้ทำจีวรผืนนั้น จีวรของเธอที่กำลังทำอยู่นั้น ได้เสียหรือหาย จีวรปริโภคขาด การเดาะกฐินของภิกษุนั้นกำหนด ด้วย ผ้าเสียหาย อาวาสปริโภคขาดก่อนจีวรปริโภคขาดทีหลัง ถ้าคิดว่าจะไม่กลับนี่ก็ อาวาสปริโภคก็ขาดแล้วใช่ไหมครับ แต่พอทำจีวรจีวรเกิดเสียหรือหายเสียก็คือถูกปลวกกัดถูกไฟไหม้อย่างนี้นะก็เรียกว่าเสียหายก็ถูกเขาลักไปอย่างนี้นะก็เรียกว่าหาย ก็ เดาะ เดาะด้วยเสียหายเนาะ ข้อที่ห้าเนี่ยว่าภิกษุได้กรานกฐินแล้วถือจีวรหลีกไปด้วยคิดว่า จะกลับมาเธออยู่นอกสีมาให้ทำจีวรผืนนั้น ครั้นทำจีวรเสร็จจีวรบริโภคขาด ได้ยินข่าวว่า ในอาวาสนั้นสงฆ์เดาะกฐินเสียแล้ว อาวาสบริโภคก็ขาดการเดาะกฐินของภิกษุนั้น กำหนดด้วยได้ยินข่าว จีวรปลิโพธขาดก่อนอาวาสปลิโพธขาดทีหลังอ่าท่านมหาช่วยหน่อย
ก็คือถ้าเกิดภิกษุสงฆ์ในวัดมีการสวดเดาะกฐินนะครับ ก็เป็นอันเดาะพร้อมกันทั้งหมด
ทำไมต้องสวดเดาะกฐินนะครับเหตุผล
สวดเดาะกฐินก็เพื่อให้ลาภมันทั่วถึงแก่พระ นะครับ คือปกติเราเรียนไปในอานิสงส์กฐินข้อที่ห้านะครับ จะมีเรื่องผ้าที่เกิดขึ้นในวัดนั้นในที่นั้นนะครับ จะถึงแก่พระที่จำพรรษาใช่ไหมครับ คราวนี้ปกติแล้วการแจกของสงฆ์เนี่ยจะถึงแก่พระเณรทุกรูปที่เข้ามาในเขตอุปชาสีมา เว้นแต่กรณีได้อานิสงส์กฐิน จะถึงเฉพาะแก่พระเณรที่จำพรรษาในวัดนั้น ปรากฏว่าออกพรรษานานๆเข้าเนี่ยนะครับ มีพระมาเพิ่มขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นอย่างเงี้ยนะ ต้องการให้ลาภมันไปทั่วถึง แก่พระที่มาอยู่ด้วยกันทีหลัง
ศรัทธาศรัทธาญาติโยม
ครับ
ก็อยากจะสงเคราะห์พระทั้งหลายด้วยไม่ใช่เฉพาะที่จำพรรษาวัดนี้
ครับ
พระที่บวชใหม่พระขาดพรรษาพระจำพรรษาหลังสามเณร อยากให้ลาภแผ่ไปถึงพระเหล่านั้นก็เลยเอา สวดถอนกฐินซะอานิสงส์กฐินก็ได้ถูกยกเลิก
ครับ
ทีนี้ก็จะได้แจกจีวรแจกลาภของสงฆ์ได้ทั่วกัน นี่เราไปอยู่ข้างนอกพอได้ยินข่าวว่าเขาสวดยกเลิกกฐินที่นี่ของเราก็พลอยยกเลิกไปด้วยนี่นะครับ ถ้าถวายเป็นของสงฆ์เนี่ย ภิกษุ ที่ไม่ได้จำพรรษาในวัดนั้นไม่ได้การกฐินไม่มีสิทธิ์จะรับด้วยนะครับ แต่ถ้าเรายกเลิกอานิสงส์กฐินซะภิกษุทั้งหมดจะมีสิทธิ์ได้รับ ได้แจกได้ทั่วกันนี่นะครับ แต่ถ้าเขาจะถวายส่วนตัวก็ไม่มีปัญหา แต่นี่เขาอยากจะสงเคราะห์พระสงฆ์ทั้งหมดนะฮะ
ขอโอกาสย้ำจุดนี้นิดนึงนะครับ เป็นห่วงนะครับ บางทีเรารับนิมนต์ไปช่วยงานกฐินวัดนั้นวัดนี้นะครับ ไปร่วมงานนะนะ ต้องระวังจุดนี้นะครับ อย่าไปเอาผ้าเขามานะครับ การกฐินวัดต่างๆ ถ้าเราไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขาอะ เราจำพรรษาที่อื่นนะ เราไปร่วมงานกฐินวัดนั้นวัดนี้เนี่ย หลายๆวัดเนี่ย ถ้าเขาถวายกฐินแก่สงฆ์พร้อมทั้งบริวารอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องสงฆ์วัดนั้นทั้งหมดเลยนะครับ เราไม่เกี่ยวเลย เรามีสิทธิ์รับได้เฉพาะของอย่างอื่นจากผ้า นอกจากว่าโยมเขาจัดส่วนหนึ่งเพื่อให้ถวายเราโดยเฉพาะ อันนี้ได้ หรือว่าเป็นกรณีที่วัดนั้นเขาแจกเรียบร้อยแล้ว คือทำการแจกตามวินัย แล้วมีรูปแล้วหนึ่งในวันนั้นแบ่งถวายเรานี่ไม่เป็นไรเพราะมันครับ
ท่านเอาส่วนตัวท่านมาถวายเราไม่ใช่เอาของสงฆ์นี่นะครับมันก็
ครับ ประมาณนี้นะครับ
ที่หกใช่ไหม ภิกษุได้การกฐินแล้วหลีกไปด้วยหวังว่าจะได้จีวร เธออยู่นอกสีมาเกิดความคิดอย่างนี้ว่า จะเข้าไปยังที่ซึ่งมีหวังว่าจะได้จีวรณภายนอกสีมา นี้แหละ จะไม่กลับ อาวาสปลิโพธขาดเลยนะครับเพราะไม่คิดจะกลับ แล้วเข้าไปยังที่ซึ่งหวังว่าจะได้จีวรนั้น เธอสิ้นหวังว่าจะได้จีวรนั้น จีวรปลิโพธก็ขาดการเดาะกฐินของภิกษุนั้นกำหนดด้วยสิ้นหวังอาวาสปลิโพธขาดก่อนจีวรปลิโพธขาดทีหลังอันนี้ก็ ง่ายนะครับ ภิกษุได้การกฐินแล้วถือจีวรหลีกไปด้วยคิดว่าจะกลับมา เธออยู่นอกสีมา ให้ทำจีวรผืนนั้น ครั้นทำจีวรเสร็จ จีวรปริโภทขาด คิดว่าจะกลับมาจะกลับมา จนล่วงคราวกฐินเดาะณภายนอกสีมา การเดาะกฐินของภิกษุนั้น กำหนดด้วยล่วงเขต จีวรปริโภทขาดก่อนอาวาสปริโภทขาดทีหลังว่าไงครับท่านมหา
ก็มันหมดเขตอานิสงส์กฐินนะครับ
หมดเขตไปเอง
ครับก็คือหมดช่วงขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสี่
อ่า
หมดเขตไปแล้วมันก็เลยกฐินเดาะ
หมดเขตกฐินมันก็ยกเลิกไปเอง
ครับ
อันนี้เดาะด้วยการล่วงเขต ภิกษุได้กรานกฐินแล้วถือจีวรหลีกไป ด้วยคิดว่าจะกลับมา เธออยู่นอกสีมา ให้ทำจีวรผืนนั้นครั้นทำจีวรเสร็จคิดว่าจะกลับมาจะกลับมาแล้วกลับมาทันการเดาะกฐินพร้อมกับสงฆ์ การเดาะกฐินของภิกษุนั้น พร้อมกับสงฆ์ อาวาสปริโภท กับจีวรปริโภทขาดพร้อมกัน เอ๊ะทำไมขาดพร้อมกันนะฮะ
ครับพร้อมกันได้แสดงว่าจีวรก็ยังไม่เสร็จนะครับปริโภคจีวรทั้งหมดไปแล้วถ้าเกิดจีวรเสร็จอ่ะ
ปริโภทสองนี่นะ ถ้าอันใดอันหนึ่ง ยังรักษาอยู่มันก็ยังไม่ยังไม่เดาะใช่ไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นเราทำจีวรเสร็จแล้วก็จริงแต่ว่าเรายังคิดว่าเราจะกลับมาอยู่ เราก็คิดจะทำจีวรใหม่ โอ้จีวรนี่มันยังไม่ไม่เข้าท่านะถ้าทำใหม่ก็จะดีจีวรปริโภคมันก็เกิดขึ้นใหม่เพราะกฐินเรายังไม่เดาะ แม้อาวาสปริโภคก็ในทำนองนี้นะครับ ถ้ามันยังไม่เดาะเราก็คิดใหม่ว่าเราเออเราจะจะจะกลับอยู่ อาวาสปริโภคมันก็เกิดขึ้นมาใหม่ตอนแรกเราคิดไม่กลับแล้วแต่ตอนหลังว่าเจ้าอาวาสทำก็ดีอยู่นี่นะเออก็จะกลับไปไหม มันก็ขึ้นมาใหม่เพราะงั้นเมื่อได้คิดมาใหม่แล้วก็จึงทำให้อาวาสปริโภคกับจีวรปริโภคมาเดาะพร้อมกันกับสงฆ์ก็จึงจึงจึงขาดพร้อมกันครับ
ครับ
เนี่ยประมาณนี้นะ
เราขอเสริมนิดนึงนะครับเหตุการณ์จริงก็คือส่วนใหญ่เราจะได้แจกจีวรใช่ไหมครับได้รับจีวรส่วนแบ่ง ที่เป็น อานิสงส์กฐินใช่ไหมครับ เป็นบริวารกฐินมาเนี่ย ฉะนั้นถ้าเกิดมันเป็นผ้าสำเร็จมาแล้วเนี่ยบางทีเราก็จะหมดจีวรปริโภคไปแล้วเพราะเราได้ได้ผ้ามาสำเร็จไม่ได้จะทำจีวรอะไรอีกใช่ไหมครับถ้าเกิดเราอยากรักษาอานิสงส์ไว้อยู่นะให้เราใส่ใจแบบนี้นะครับว่า เรายังจะกลับมาวัดที่จำพรรษา ถ้าผูกใจแบบนี้เนี่ยอานิสงส์กฐินก็จะจะอยู่จะไม่เดาะนะครับ แต่ถ้าเกิดเราคิดว่าจะไม่กลับมาแล้วเนี่ยแหละมันก็เดาะเลยแหละนะครับไม่ต้องไปรอวันไหนด้วยเดาะตอนนั้นเลยตอนที่ออกจากวัดนั่นแหละครับ
เราไม่ได้คิดจะทำจีวรเลย
ครับ
อ่า โอ้จีวรไม่ทำแล้วแค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วมันก็พอใช้พอสอยแค่ก้าวเท้าออกนอกวัดอ่ะว่าไม่กลับมาอีกแล้ววัดนี้ก็ทิ้งเราเดาะทันทีเลยองค์เดียวเลยนะ